กินขว้าง ลองนึกถึงตอน
เราไม่เข้าเซเว่นจริง
คนไม่มี คนไม่มีอะไรจะกินอ่ะเคยเห็นป่ะ
อืม
คนไม่มีอะไรจะกินก็ไม่มีอะไรกินจริงๆเลย
พี่เสียงบอกบัดดี้ตัวอย่าง
อะไรหรอ
เล่นดราม่าแล้ว
เฮ้ยบัดดี้เขาเสียใจหรอ
พี่ไม่เสียใจเลย
ฮะ
พี่หน้า
หน้าอะไรนะ
หน้าเหมือนหน้าหนู
เดี๋ยวไปฟ้องบัดดี้พี่
มาคนดี มาคนดี
โอ้ อิ่มกินไม่ลง
อกกันดูกันใจกันใจ ที่ฉันจะไปเธอคงไม่ใจร้ายมาทำไม
ฟุกเจอผีอำเหรอ ฟุกเจอผีอำ
เหรอ
ไม่เห็นเราตอนเช้ามันใส่ผ้าเข้ามา
ใช่
ฟุก
ทำไมอ่ะ
เจอผีอำ
อ๋อ
ไอ
มีคนมา ยืนร้องเพลงบนหัวให้ฟัง
เวอร์
เมื่อคืน
ผมบอกเหรอ
พี่ ก็เหมือนนึกว่าพี่ทำไงนึกว่าพี่เข้าห้องสุดท้ายไงมันได้ยินเสียงก็แก้คนเปิดประตู
บ้าไปแล้ว
ที่มันขยับที่นอนไปหาพี่เบนซ์อ่ะ
เออ ไปเห็นตื่นเช้ามา
อืม
ฟุกแทบลงไปสิงอยู่ล่างพี่เบนซ์อ่ะ
เอาละ
อ๋อ
เอาละ
ไม่ก่อน พี่โดนหยอก
เอ๊ะ พี่ถังแกล้งเปล่าพี่ถังอ่ะตัวดีเลยอ่ะ
แกล้งอะไรเหรอที่อยู่ตรงนี้พี่นอนอยู่ที่
ผมเราเล่น
พวกเราพากันไปเล่นในอะไรกันอยู่ข้างในนั้นน่ะ
อืม
พี่โดนหลอกเลย โดนหยอกโดนหยอก
ดอกไง
ว้ายหัวร้อนเลย
มีดอก
อ่ะผมพี่เลี้ยวไปดูทางพระเนาะ
อืม
เราไปดูทางพระปุ๊บหันไปไหนก็หันเจอแต่ทางพระหันไปไหนก็เดินกลับมาทางพระ กระดุกกระดิกไม่ได้ร้องก็ไม่ได้
นี่ว่า
แล้วบิดมาทางนี้ปุ๊บหัวเราะแล้วก็หันกลับไปทางพระแล้วได้ยินเสียงเฮ้อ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 เห็นเงาตะคุ่มสีดำๆเสียงเหมือนผู้หญิงหัวเราะ
วันไหน นี่เหรอ
เออเสียงผู้หญิงแบบมีอายุอ่ะ
พี่เพนหรือเปล่า
นี่
พี่เพนอะไรล่ะพี่เพนพี่ก็ตื่นแล้วสิ
ทั้ง
ก็อย่างว่ามันตื่นไม่ได้เนาะ
พี่อยากกับข้าว
ก็อย่างว่าไม่ใช่ก็อย่างว่ามันตื่น
ใช่พี่อยากกับข้าว
ไม่ก็อย่างว่ามันตื่นไม่ได้เนาะ
นึกว่าผีอำคือตอนที่แบบเรานอนอยู่แล้วแบบมันขยับตัวอะไรไม่ได้เลยแล้วหายใจก็ไม่ออก
มันแบบมันออกไม่ได้ไหม เออนั่นแหละ เออเออ
หายใจออกแต่ขยับตัวไม่ได้
ใช่หายตอน นั้นที่เป็นอ่ะโคตรทรมานอ่ะมันแบบทำอะไรไม่ได้แบบกระดิกนิ้วก็
มันรู้สึกอึดอัดเฉยๆ อืม อืม
แทบจะไม่ได้แล้วแบบว่าหายใจไม่ออกอะมันแบบ
เรียกใครก็ไม่ได้เนาะ
ทำอะไรไม่ได้
แล้วทีนี้มันหายใจไม่ได้ขยับไปขยับมาจน ขยับไม่ออกหลาย พี่ปล่อยไหม เพราะว่าสถานการณ์มันเหมือนของจริงมากเลยพี่ก็เลยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไปอยู่นิ่งมาฝันแล้วไหมแบบ ออกเองว่ะ บางทีข้านสูว่าไม่แห้งสูว่าเมื่อย
กลัวไม่สบายมากเลยใส่เสื้อเปียกๆเลย
อะไรนะพี่
กลัวไม่สบายใส่เสื้อแบบเปียกๆไม่
ถ้าหาไปมีอีกตัวหนึ่งไปอะไรตู้เล็ก yes
เมื่อวานไม่ได้ออกหรือเปล่า
มี ได้เลย
ไม่แต่เมื่อวานเหรอโอเค thank you
มายืมมันจะ
อ๋อ มีตัวเดียวเนาะ
ลงไปเลย
ไม่ใช่ทำไม มันถังแห้งแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยโคตรเปียก ทีแรกผมว่าจะใส่มากินข้าวโอ้ดูจากลักษณะแล้วไม่น่าใส่เลย มันไม่ใช่ปอกนี้
อร่อยดี
มันไม่กินเดี๋ยวไว้ทำไม
เดี๋ยวไว้ให้บัดดี้บัดดี้ยังไม่ออกมาเลย
เดี๋ยวให้ไป ไปเอาเนาะ
เอาเลยในตู้
สีเหลืองเหรอ thank you
รู้สึกยังไงกับการที่คุณยังไม่อาบน้ำครับ
ใช่
อยากนะ
อาบแล้วคนแรกเลยตอนที่หายไปนานๆเข้ามาอาบน้ำ
เออ กินหน่อยเลยตรงนี้มันเป็นไก่อะไรครับเนี่ย
ไปไหม
เทนเล่นของเหรอ
อืม พี่แล้วพี่นอนหลับแล้วมันเข้ามามันสวดอะไรมันไม่รู้พี่เลยตื่นเลย ว่าจะหลับอีกวันนี้รอเขาปิดไฟ
ของเพียว่าจะเข้านอนกัน
ฮะ
เห็นทุกคนกินกันเยอะมากเลยกะเพราไส้กรอกน่าจะอร่อยมาก
อร่อยเผ็ดดี
อืม
ไม่เผ็ด เผ็ดดี
เอ้ยจริง
โคตรเผ็ดอ่ะคลุกเข้าให้มันเข้ากันหมดนะโอ้อย่างแซ่บ
ๆจริงเหรอ ขอชิมหน่อยดิ
ต้องคลุกต้องคลุก ต้องคลุกให้มันเข้ากัน เผ็ดสะใจมาก ข้าวผัดไม่ค่อยมีคนกิน
อยากกินสปาเกตตี้ขี้เมาอ่ะ
ถ้าพี่เขาเอาพริกน้ำปลามาเนี่ยคนกินเยอะเลยข้าวผัด
ใช่ เซเว่นก็มีพริกน้ำปลาไหมเหรอ
ปกติ มีปกติจะเป็นพริกน้ำปลานะ
ปกติเป็นพริกน้ำปลาเซเว่นเขาจะมีให้
ใช่เซเว่นเลย
อืม ซื้อมาให้หน่อย
ขอเลย มันเลี่ยงไงถ้าแบบจริงๆพริกน้ำปลา
ลอง ถ้าสมมติว่าเราไม่แน่ใจว่า buddy เราเป็นใครเงี้ยเราทำอาหารให้เขาแล้วเราเขียนว่าฝากให้ buddy V20 ได้ปะ เขาจะรู้เรื่องไหม
อะไรวะงง
สมมติว่าเราไม่รู้ว่า buddy เราเป็นใครแต่เราอยากทำอาหารให้เขาอะ
อืม
แล้วก็ทำแล้วก็วางไว้แล้วก็เขียนว่าฝากให้
ดีเกิน
buddy V20 แล้วเขาจะเข้าใจป่าวว่าเป็นเขาหรือว่ายังไง หรือว่าไม่ต้องทำ
เอาเขียนให้ตัวเองทำไม เออ
แล้วจะเขียนว่าอะไรอ่ะ
เขาไม่จะเขียนให้ตัวเองทำไม
ก็จะเขียนให้ buddy ของเรา
ก็บอกว่าV20ฝากให้ buddy
เออ
อ๋อโอเค
เขาจะรู้หรือเปล่าล่ะว่าใครคือ buddy เขา แล้วเขาจะเล่นทำไม
มันจะเป็นการแบบว่าถ้าคนไปหยิบอ่ะอ้าวคุณคือ buddy คุณคือ buddy
เอาเขาไม่รู้ได้ไง เขาไม่คือเขาไม่รู้จะไม่รู้ได้ไงว่าใครคือ buddy เขาเพราะว่าเขาเป็นคนให้อาหาร
อืม
แต่ถ้าเขาไม่หยิบอ่ะคุณก็รู้ว่าเขาเป็น
เขาน่ะรู้ว่าไอ้เบียร์เขาน่ะรู้ว่า
buddy คุณ
แต่ว่าไอ้เบียร์น่ะไม่รู้แต่ว่าถ้าเผื่อไอ้เบียร์จะทำอาหารก็ต้องบอกว่าฝากให้ buddy ของ V20 บอกว่า V20 ฝากให้
กูพูดอะไรงงวะ
แล้วถ้าสมมติเขามาหยิบกินเขาก็เราก็รู้สิว่าเป็นใคร
buddy
เออ
ต้องทำเลยกินเองแล้วกัน
มึงนี่ก็จะดีเกิน
ลืมมันไปซะหลังเดียว
ลืมมันไปแล้ว อย่าคิดเยอะ
คิดเยอะก็ปวดหัวเปล่า
อะไร สรุปแล้วพี่มา ของเธอใครคือใคร ของเธอรู้ไหม
แต่ผมคิดว่าใคร ของก็ไม่ค่อยจะได้
ของไม่ค่อยได้หรอ
แต่ดูจากลายมือแล้วน่าเป็นผู้หญิง
ของพี่ที่คิดว่ามันอะ
ไม่ใช่
นี่ดูอย่างมันนะชอบเอา สติ๊กเกอร์อะไรไปติดไว้อยู่ใต้หมอน
โอ้ยดิ
แล้วก็ ตอนที่ว่าแบบมันฟ้องครูนะมันก็สติ๊กเกอร์ไปติดอยู่ตรงหมอนเราไง แล้ววันต่อมาวันที่เขาจับบัดดี้เสร็จปุ๊บมันก็สติ๊กเกอร์ไปติดบนหมอนที่ว่าไปติดตามวันดี
อะไรนะ
พี่ก็เลยลายมือมันคุ้นๆว่ะ
อืม
แล้วแบบ มันก็ชอบเขียนนั่นเขียนนี่ไง ดู อยู่ในนั้นอะในของจริงอะ
อาบน้ำยังพี่เดม อาบน้ำไหมเนี่ย
ยังไม่อาบครับเดี๋ยวอาบหลังเต้นแค่เปลี่ยนเสื้อ
แล้วปกติมันจะชอบทำกับข้าวทำอะไรให้พี่วันนี้มันไม่ทำอะไรแสดงว่าแบบมันกลัวไม่เนียนมั้ง ก็กรรมความไม่เนียนของมันก็จะทำให้มันผิดสังเกต
อื้อหือชุดบอดี้กราฟวันนี้
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
ชุดบอดี้ นั่นชุดบอดี้กราฟเหรออ๋อแล้วชุดเต้นเหรอ
แดมอ่ะ
นั่นชุดเต้นเหรอ
เริ่มแล้ว
ค่ะเขาให้ใส่กระโปรง
ใส่กระโปรงเลยเหรอเต้นอ่ะ
งงเหมือนกัน
อื
อืม
ม